สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินบ่อลูกรังเก่าค่ะ วิวเขาสวย บรรยากาศดีเนื้อที่ สามสิบห้าไร่ สามสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ดินของเรานะคะ ภายในที่ดินเป็นที่นาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็จะเป็นบ่อลูกรังเก่านะคะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่ภายในที่ดินเรานะคะ เป็นโฉนดนสสี่จคุดแดงค่ะ วิวภูเขาสวย บรรยากาศดีนะคะ เหมาะที่จะเปิดกิจการรีสอร์ท ร้านกาแฟนะคะ หรือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ หรือว่าร้านอาหารก็ได้ค่ะ ห่างจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข สามสามห้าเจ็ด ค่ะ เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ การเดินทางสะดวกสบายเลย ภายในที่ดินนะคะ ตรงนี้เป็นที่นาเนื้อที่ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่ค่ะ ราคาขายไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชน ที่ดินเป็นโฉนด นสสี่จคุดแดง สามใบเรียงติดกันเลยค่ะ วิวภูเขาสวย สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้าพร้อมเลย ทั้งหัวท้ายแล้วก็ด้านท้ายของที่ดินนะคะ ก็ติดกับถนนลาดยางเลยค่ะ บรรยากาศดี อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ภายในที่ดินก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วหลากหลายชนิดเลย นี่ค่ะ เหมาะมากๆ ท่านใดที่มีไอเดียจะทำรีสอร์ท ร้านกาแฟ ร้านอาหารนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย จากอบต.เขาชะงุ้มนะคะ ห่างจากที่ดินเราเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าจากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่ดินนะคะ เพียง แปดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ จากวัดเขาช่องพานนะคะ ถ้ำค้างคาวร้อยล้าน เซเว่นอีเลฟเว่น โลตัส ร้านค้านะคะ ห่างจากที่ดินเพียง ห้า กิโลค่ะ มีปลูกต้นไม้พวกมะพร้าว มะม่วง ไว้แล้วนะคะ บางส่วนของที่ดินเรา เดี๋ยวดีมพาไปเที่ยวชมบรรยากาศถนนลาดยางนะคะ ที่ติดกับถนนที่ติดกับที่ดินเราทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังมีพื้นที่ไว้เหลือทำ เอ่อ เป็นร้านค้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะแถวนี้ วิวเขาสวย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยค่ะ เหมาะที่จะเปิดกิจการต่างๆได้เลย หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ขายเพียงไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สามารถเข้าออกจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด ได้สองเส้นทางเลยนะคะ วิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้นะคะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะได้เลยนะคะ หรือว่าในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยม ติดถนนลาดยางสองด้านนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเลย สาธารณูปโภคนะคะ น้ำประปาไฟฟ้า มีทั้งสองด้านของที่ดินเลยค่ะ วิวภูเขาสวยมากๆเลย ฝั่งตรงข้ามก็มีเพื่อนบ้านนะคะ แหล่งชุมชนอยู่ล้อมรอบที่ดินเลยค่ะ หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยังโรงพยาบาลโพธาราม ตัวอำเภอโพธาราม อยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ หรือว่าไปจากที่ดินไปโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะคะ อยู่ที่ หก กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ถนนลาดยาง ฝั่งนี้เป็นฝั่งทางทิศตะวันออกนะคะ ติดถนนลาดยางอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตรค่ะ ไฟทางส่องสว่างพร้อมนะคะ วิวภูเขาสวย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศภายในที่ดินเรา เดี๋ยวเราไปชมผังของที่ดินกันนะคะ ที่ดินของเราเป็นโฉนด นสสี่จขุดแดงค่ะ เป็นโฉนดสามใบเรียงติดกันตามผังที่ดินที่ดีมแนบไว้ตรงนี้เลยนะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด ค่ะ เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น ติดถนนลาดยางทางทางทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเลยค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน สาธารณูปโภคพร้อมเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากอบต.เขาชะงุ้มนะคะ เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ความลึกทางทิศใต้อยู่ที่ สามร้อยสอง เมตร ทางทิศเหนืออยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า เมตรค่ะ ส่วนฝั่งทางนี้นะคะ คือฝั่งทางทิศตะวันตก ก็จะเห็นหน้าผาโตๆ ลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ด้านข้างของที่ดินเรา ที่ดินฝั่งทิศตะวันตกก็จะติดถนนลาดยางสองเลนเลยนะคะ สามารถขับรถวนรอบเป็นวงกลมได้เลยค่ะ จากทางทิศตะวันตกสามารถขับอ้อมไปทางทางทิศตะวันออกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นบ่อลูกรังเก่านะคะ ก็จะมีเพื่อนบ้าน เสาไฟฟ้า สาธารณูปโภค น้ำประปาทุกอย่างพร้อมเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเป็นบ่อลูกรังเก่า บรรยากาศดี วิวภูเขาสวยๆแบบนี้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ เนื้อที่ สามสิบห้า ไร่กับอีก สามสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ขายเพียงไร่ละ สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ใกล้กับถนนสายหลักด้วย การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย หรือว่าจากที่ดินนะคะ ไปยัง ตัวเมืองราชบุรี โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ อยู่ที่ สามสิบ กิโลนิดๆเองค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ ก็จะยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย ไว้ทำประโยชน์ต่างๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ ที่ห่างจากที่ดินเราเพียง สามร้อย เมตรเท่านั้น ที่ดินสามารถเข้าได้ สอง เส้นทางเลยค่ะ จากถนนสายหลักเส้นนี้ ถนนสายหลักเส้นนี้นะคะ สามารถไปตัวอำเภอโพธารามก็ได้ หรือว่าจะไปอำเภอท่าม่วงของจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้นะคะ ไฟทางส่องสว่างพร้อมอยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ